เอาละครับเดี๋ยวพาไปติดตามในเรื่องของศูนย์พักใจไทยผาขาวกันครับ จังหวัดเลยนะครับขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดในชื่อศูนย์พักใจไทยผาขาวครับ ที่อาคารที่ว่าการอำเภอผาขาวหลังเก่านะครับอำเภอผาขาวจังหวัดเลยนายชัยพจน์จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเป็นประธานเปิดโครงการขับเคลื่อนการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติดโดยการมีส่วนร่วมของชุมชนหรือว่า CBTX ศูนย์พักใจไทยผาขาวโดยมีหัวหน้าส่วนราชการเจ้าหน้าที่กลุ่มงานสุขภาพจิตและยาเสพติดผู้นำชุมชนอสมชรบเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะซึ่งทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนะคะก็ได้บอกว่าทางรัฐบาลนะคะกำหนดนโยบายให้มีการพัฒนาระบบการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพค่ะนั่นก็คือใช้หลักการสาธารณสุขควบคู่กับสิทธิมนุษยชนค่ะเน้นการดูแลสุขภาพและสังคมนะคะเป็นแนวปฏิบัติในการลดผลกระทบจากปัญหายาเสพติดต้องมีการปรับมุมมองผู้เสพผู้ติดยาเสพติดคือต้องปรับเราด้วย <laughs> ปรับประชาชนทั่วไปด้วยนะคะว่าผู้เสพเนี่ยเขาก็คือผู้ป่วยนั่นแหละ
ครับ
ผู้เสพนะคะเป็นผู้ป่วยที่ต้องได้รับการดูแลรักษามากกว่าการลงโทษทางอาญานะคะแล้วก็ต้องได้รับการรักษาภายใต้หลักการเข้าใจเข้าถึงพึ่งได้ค่ะ
ซึ่งทางนายชาญชัยบุญอยู่นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเลยกล่าวว่าอำเภอผาขาวให้ความสำคัญในการดำเนินงานตามนโยบายการพัฒนาระบบการบำบัดฟื้นฟูผู้เสพยาและก็ผู้ติดยาเสพติดเพื่อให้ผู้ป่วยจิตเวชและก็ยาเสพติดนะครับมีที่ บำบัดเรื่องของตัวพฤติกรรมรุนแรงในชุมชนให้ได้รับการดูแลรักษาวินิจฉัยส่งต่ออย่างมีคุณภาพได้มาตรฐานเกิดเครือข่ายที่เข้มแข็งในชุมชนดูแลอย่างต่อเนื่องแบบยั่งยืนโดยศูนย์พักใจไทยผาขาวอำเภอผาขาวสามารถรองรับผู้ป่วยได้ประมาณ15คนครับ
อืม ค่ะสำหรับคนที่ เสพยาที่อยู่ในขั้นที่ยังไม่กลับไปถึงที่ทำลายระบบประสาทเนี่ย
ครับ
เรายังสามารถบำบัดเขาอยู่ได้นะ
ฟื้นฟูได้ครับ
ใช่เราต้องให้โอกาสเขาได้กลับเข้าสู่สังคมนะคะยังฟื้นฟูได้
ครับ
ด้วยพลังของชุมชนเนี่ยแหละค่ะ